สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อากาศ เพื่อนมองไม่เห็นเห็นไหมคะ อากาศดีพี่ภาเลยพามานั่งตรง ดูสิคะเพื่อนๆ เกือบจะเอาเปลออกไปนอนข้างนอกได้แล้วค่ะ สวยไหมคะ บรรยากาศ พอมีแดดอะไรก็สวยหมดละค่ะ กระชุ่มกระชวยนะคะ พอเวลาเราเห็นแดดออกอะไรอย่างนี้นะคะ ต้นไม้ ไม่ว่าต้นไม้ใบหญ้าก็สดใสค่ะ เห็นสิคะ ต้นนี้ก็สดใสค่ะ <laughs> พี่ภาฉลองขาตั้งใหม่ลูกชายซื้อให้ค่ะ <laughs> นกก็เยอะนะคะ ในสวนพี่ภาน่ะนกก็เยอะ แล้วก็จะมี พวก แอปเปิลก็เริ่มเป็นดอกเลยนะคะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมคะ 4 องศาค่ะ มัน แดดจะดูเหมือนสดใสนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ 4 องศาค่ะ จะมองกับหัวกับหางเนาะพี่ภามองเห็นกับหัวกับหาง แต่ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็น ลูกสาวพี่ภาคนเล็กค่ะ <laughs> อากาศดีมากเลยค่ะ แต่ก็ พี่ภาก็ยังรู้สึกหนาวอยู่ เดี๋ยวปิดประตูดีกว่านะคะ เพราะว่าพี่ภา หนาวค่ะ แดดสวยงามมากเลยค่ะ เหมือนจะสดใสนะคะ แต่ ก็ยัง หนาวอยู่ค่ะ ยังไปไหนมาไหนก็ยังต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนาวหนาวหนาๆอยู่ค่ะ ก็ยังไม่เข้าเขต summer เท่าไหร่นะคะ เพียงแต่หิมะหยุดตกเท่านั้นเอง ยังมีฝนยังมีหนาวอยู่ค่ะ พี่ภาพอเห็นแดดดีๆก็เลย มาถ่าย วิดีโอเก็บไว้ซะเผื่อฝนตกลงมาแล้วมันมืดค่ะมันมืดแล้วเราก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆก็เลยมาคุยให้ฟังพี่ภาที่พี่ภาเล่า ค้างเอาไว้ว่า <coughs> ว่าพี่ภามีลูกสาวคนแรกได้อย่างไรนะคะลูกสาวคนแรกของพี่ภาเนี่ยพี่ภาไม่ได้คลอดเองนะคะ คือเป็นลูกของพี่ชายพี่ภาค่ะ เป็นลูกของลูกชายขอโทษนะคะเพื่อนๆค่ะพี่ภาจะขยับหน่อยนึง ใกล้เกินไปแล้วพี่ภา หน้าเต็ม หน้าพี่ภาเบลอเบเตอเลย พี่ภา <coughs> ลูกพี่ชายพี่ภาน่ะไปทำผู้หญิงท้อง ไปทำผู้หญิงท้องแล้ว ตอนแรกเขาก็ มาอยู่ด้วยประมาณ2 เดือนนะคะแต่เขาคงจะไปทำกันท้องโดยที่เขาไม่ได้รักกันนะคะพี่ชาย ก็ไม่ค่อยจะอยู่ติดบ้านเขามาอยู่ด้วย2 เดือนมาอยู่กับพี่ภาเนี่ยค่ะตอนนั้นพี่ภาก็ยังประมาณอายุ15-16นะคะ เขาก็รุ่นเดียวกับพี่ภานี่แหละค่ะ พี่ภายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาท้องแล้วเสร็จแล้วก็มาอยู่แม่ก็โอเคนะคะแม่ก็สงสารเขาบอกอยู่ไปเถอะเดี๋ยวมันก็กลับมา มันเที่ยวเดี๋ยวมันก็กลับมาแต่เขาก็กลับไปอยู่กับพ่อเขา จริงๆแล้วพี่ชายอ่ะชอบน้องสาวของคนนั้น ของคนที่เขาทำท้องอะค่ะ แม่เขายังบ่นแล้วไปชอบคนนึงแล้วไปทำอีกคนนึงท้อง บอกก็เขาออกมานอนด้วยก็เลย แก้ตัวนะคะ แม่ก็ดุไปแต่ก็รับเลี้ยงเขานะคะแต่เขาก็ไม่มาอยู่ด้วยเสร็จแล้วเขากลับไปอยู่กับพ่อเขาเราก็รู้ข่าวว่าเขาคลอด แล้ว ตอนแรกพ่ออยู่ใกล้ๆกับบ้านพี่สาวค่ะพี่สาวคนโตของพี่ภาเสร็จแล้ว วันหนึ่งพี่สาวก็มาบอกว่ามันหอบลูกเอาไปเดินตามบ้านถามเขาว่า ใครจะรับเลี้ยงเด็ก แม่ก็เลย ตอนนั้นพี่ภาเข้าทำงานกรุงเทพแล้วล่ะแม่ก็เลยถามว่า จะเลี้ยงไหมหลาน ลูกพี่ชายอ่ะแม่มันไม่เอาแม่มันไม่เลี้ยง พี่ภาก็เลยรับ <coughs> ก็เลยรับเลี้ยง ตอนแรกก็รับมาในฐานะเป็นอานะคะ ทีนี้สงสารเขา เพราะว่า เขาคงจะว้าเหวคิดอย่างนั้นนะคะเพราะว่าพี่ภา กับพ่อก็ไม่มี ไม่กำพร้าก็เหมือนกำพร้านะคะณตอนนั้นคือพ่อกับแม่เลิกกันนะคะ พ่อก็ไปอยู่กับเมียใหม่อะไรอย่างเงี้ย พี่ภาก็เลยนึกสงสารก็เลยรับ <coughs> ยื่นมือออกมาว่าตัวเองเป็นแม่รับเป็นแม่ ของเขาก็เลี้ยงดูกันมา จนแกโต แกอายุ12 ปีตอนที่พี่ภาแต่งงาน กับลุงนะคะพี่ภาก็จะมาจริงๆแล้วพี่ภาก็อยากเอาเข้ามาด้วยแล้วค่ะแต่พี่ภาเอาเข้ามาไม่ได้ก็คุยกันนะคะว่าเราทำไมถึงจะเอาเข้ามาได้ เพราะว่าในใบ <coughs> รับรองอะไรทั้งหมด เขายังเป็นลูกของพี่ชายอยู่แล้วก็เราไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของเขา เราไม่สามารถจะไปบอกกับเขาว่าเราเลี้ยงเขามาเราจะเอาเข้ามาด้วยเอกสารมันต้องพร้อมใช่ไหมคะพี่ภาก็เลย ไม่ได้เอาเข้ามา ก็แต่ก็ยังคิดนะคะคิดหาทางจะเอาเข้ามาให้ได้ หรือเราจะ adopt จะอะไรทีนี้หลังจากนั้น2 ปีนะคะเขาก็หนีออกจากบ้านเขาไม่ยอมเรียน เขาก็หนีออกจากบ้านไปพี่ภาก็เสียใจมากเลยค่ะให้เรียนก็ไม่เรียนแล้วก็ไปอยู่หนีออกไปก็ ไปอยู่กับ แฟนหนุ่มเขาแหละ เพราะว่าเขาเสียใจว่าเราไม่เอาเข้ามาแล้วอีกอย่างหนึ่งเขารู้ว่าเราไม่ใช่แม่เขา อะไรทำนองนั้นนะคะเขาก็เสียใจเป็นธรรมดาเราก็เลย หนีออกมาตั้งนานนะคะจนเพิ่งจะ กลับมาบ้านคือกลับมานะคะเพื่อนๆตามเนื้อตามตัวเขาน่ะถูกจี้ ถูกไฟจี้จน หาที่ดีไม่มี เพื่อนๆแหงนขึ้นฟ้าพี่ภาจะจับขยับลงมานิดนึงนะคะ ก็ถูกไฟจี้สารพัดอะค่ะพี่ภาก็สงสารมากเลย เสร็จแล้วแกก็กลับมาอยู่บ้าน ก็ถามแกนะ ว่า สาเหตุอะไรทำไมถึงหนีไปแล้วทำไมไม่ส่งข่าวมาบอกออกไปนอกบ้านแล้วกลัวค่ะ กลัวแต่พอเขาลำบากมาเขาก็ไปหาเพื่อนพี่ภานะคะ ไปแล้วก็ไปบอกกับเพื่อนว่า แม่ให้มาเอาตังค์พี่ภาก็ตามใช้หนี้เขา ตามใช้หนี้ให้ลูกสาวคนนี้ เขาจะไปตามคนที่พี่ภารู้จักอะค่ะ ไปแล้วก็ไปบอกว่าแม่ให้มาเอาตังค์แต่แม่ส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้เพราะความเป็นเพื่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ แกไปแกก็ไปมีแฟนละค่ะมีแฟน แล้วแกก็เลิกกันแล้วกลับมาอยู่บ้านก็ มาชอบ กับคนข้างๆบ้านนะคะคนใกล้ๆบ้านเราก็บอกว่า มันไม่ใช่นะลูก มันใกล้กันเกินไป แต่เขาก็ว่าเขารักชอบกันนะคะเราห้ามเขาไม่ฟัง บอก เขาก็ดีนะแม่ เสร็จแล้วก็แต่งงานกัน ผู้บ่าว ก็ไม่มีตังค์ จะแต่งงาน แต่เรามองดูเรารู้แล้วล่ะว่าถึงยังไงเขาแต่งกันเขาก็อยู่กันไม่ได้ แต่ถ้าไม่แต่งกันแล้วเลิกกันเราจะเป็นฝ่ายอายอับอายขายขี้หน้า แล้วลูกเราจะไม่มีศักดิ์ศรีเพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ เราก็เลยพูดกับน้องชาย แกก็ให้เขายืม ตัง ค่าสินสอดมาแต่ง เพราะว่ายังไงเจ๊รู้ว่า ยังไงก็ไปกันไม่รอด มันก็จริงอย่างที่พี่ภาว่านะคะ เพราะมันอยู่ใกล้กัน ใกล้กันเกินไป แล้วหลายๆอย่างพี่ภาก็พูดไม่ได้ค่ะพูดไม่ได้ คือพี่ภาก็พยายามช่วยเหลือเขาตลอด ก็เลย ตอนนี้แกก็อยู่คนเดียวค่ะก็แฟนแกก็ <coughs> แกก็เฝ้ายายเฝ้าย่าแกก็เรียกยายนะ เฝ้าแม่ของพี่ภาจนแม่พี่ภาแกก็เริ่มแก่แล้วแกก็ตามองไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะคะเสร็จแล้ว แฟนเขาเนี่ยก็จะไปทำไร่สวนเขาก็อยากจะทำเยอะๆนะคะแล้วเขาก็ไม่บอกแม่ไม่มีตังค์นะไม่มีตังค์แม่ก็ช่วยเป็นทุนเป็นอะไรนะให้ยืมค่ะไม่ได้ว่าให้เฉยๆเสร็จแล้ว ลูกสาวพี่ภาเนี่ย เพราะว่าตัวเขาไม่ได้ไปเฝ้า ไม่ได้ไปช่วยสามีในสวนใช่ไหมคะเขาก็จะเอาสร้อยเอาอะไรของเขาขายไปให้จ้างคนแทนตัวเขา เสร็จแล้วพอ แต่งงานกันได้ปีที่สองปีแรกก็ยังโอเคอยู่ ปีที่สอง ก็ทำไร่อย่างเยอะเลยค่ะเยอะมาก เราก็ถามมันอยู่เรื่อยว่าจะไหวเหรอจะไหวเหรอใช่ไหม จริงๆเราก็ให้ยืมนั่นแหละแต่เขายืมเอาไปแล้วเขาใช้ไม่สมไม่ตรงกับที่ เขามาบอกกับเราพี่ภาก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เสร็จแล้ว เขาก็อยู่กันไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเขาก็อยู่กันไม่ได้เขาก็ไปค่ะแต่ก็ตอนเขาไปอ่ะเขาขายมันขายข้าว ขายมันขายข้าวแล้วเอาข้าวมาทิ้งไว้ให้ลูกสาว12ถุงปุ๋ยอะค่ะ แต่เป็นข้าวเปียกนะคะแล้วเขาไม่บอกว่ามันเป็นคือข้าวมันเปียกตอนแรกมา18กระสอบที่พี่ภาจำได้นะไอ้นี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรคิดว่า เดี๋ยวผัวก็บอกไม่มีตังค์เดี๋ยวสร้อยเส้นหนึ่งเอาไปขาย2เส้นเอาไปจำ ก็ พอขายของเสร็จเขา ถอนมันเนี่ยพอเขาถอนเสร็จใช่ไหมคะถอนเสร็จเขาก็เอารถไปขนแล้วเขาออกไปทางโน้นเลยเขาก็ออกไปก็ไม่ได้มาเข้าบ้านนี่คะนี่ก็ถือใจซื่อ เสร็จเขาขายเขาก็เอาไปขายอะค่ะเอาไปขายเสร็จแล้วก็ ออกไปทางโน้นเสร็จแล้วก็ หายไปทั้งผัวทั้ง เงินทองตัวเองก็ไม่ได้ถ่ายคืน พูดไปถึงมันก็อาภัพของมันนะอาภัพตั้งแต่เกิดนะเด็กคนนี้ ทุกวันนี้ก็ พอย่าเสียชีวิตแล้วก็อยู่คนเดียวอยู่ ดูเดอยู่คนเดียว พี่ภาก็กลัวจะเข้ารอยเดิมเพราะว่าที่มา คุยที่มาจีบก็ มีแต่ พี่ภาก็ไม่ค่อยสบายใจนะคะก็ห่วง นี่ค่ะชีวิตเด็กคนหนึ่งนะคะถ้าใครมีลูกมีเต้านะคะถ้าไม่พร้อมนะอย่าปล่อยให้ มีแล้ว มันไม่ใช่ว่า พี่ภาน่ะเดือดร้อนมากเลยนะคะ เดือดร้อนทุกอกทุกใจมาตลอดเลยนะคะเพราะว่า แกจะเลี้ยงลำบากหน่อยนึงตอนเด็กๆแกจะป่วยบ่อยพอโตขึ้นแล้วแกก็เกเรอย่างนั้นนะคะหนีไปแล้วก็ ไม่กลับมาเราตามหาไงก็ไม่เจอแล้วก็ เราคือจะรู้ข่าวแต่แกไปสร้างเรื่องสร้างราวไว้ให้เรา พี่ภาก็ไม่รู้จะ คือปัญหามันเกิดที่พ่อแม่ของเขานะคะทั้งพี่ชายพี่ภาเองแล้วก็แม่ของเขา แม่ของเขานี่ก็ลูกแล้วหลังมาจากน้องลูกสาวพี่ภานี่นะคะเขามีลูกอีกนะคะอีก4คนเขาให้ก็ทำอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะไม่มีพ่อ แล้วก็ เอาเด็กเนี่ย ไปให้อุ้มไปเที่ยวหาให้เขาแต่ไม่ใช่ลูกพี่ชายพี่ภาแล้วนะคะคือเขาเจอกันแค่นั้นแค่มีลูกแล้วเขาก็ไม่เจอกันอีกเลย ก็เป็นชีวิตที่น่าสงสารของเด็กคนหนึ่งค่ะพี่ภาคิดว่านะคะ ใครที่ไม่พร้อมอย่าไปมีเลยค่ะเด็ก เพราะว่ามันสร้างปมให้เด็กเพราะว่าลูกสาว ของพี่ภาคนโตนี่นะคะเขาจะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเขาเองเลยเพราะว่า เขาคิดว่าตัวเขาไม่ดีเขาคิดว่าตัวเขาไม่ดีพอสำหรับใครทั้งนั้น เขาเลยทำตัวอย่างนั้น เพราะว่าเขาเกิดมาเขายังไม่โตแม่เขาก็ไม่ต้องการเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่ภาก็แล้วมาอันที่สองที่เขาเจ็บที่สุดคือเขาคิดว่าพี่ภาเป็นแม่เขาแล้วพี่ภาก็มาอยู่ต่างประเทศตอนนั้นพี่ภาก็พูดไม่ได้ว่าเขาไม่ใช่ลูกหรือว่าทำไมถึงเอาเขามาไม่ได้พี่ภาก็ยังอธิบายไม่ได้เพราะเขาแค่12 ขวบก็แค่บอกว่ารอแม่นะลูกรอแม่นะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ คิดว่าพี่ภาทิ้งเขาเขาก็เลย พอมีปัญหาอะไรนิดหน่อยกับที่บ้านเขาก็หนีออกไปเลยค่ะ เด็กอายุ14 ปีนะคะ ไปไม่รู้ไปอยู่ไงพี่ภา ไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ยังไง ก็เป็นชีวิตที่พี่ภาก็แค่อยากจะมาพูดถึงให้ <coughs> เป็นบทเรียนกับ หลายๆคนนะคะที่ยังไม่พร้อม ที่ยังคิดว่าตัวเองไม่พร้อมอย่า ทำร้ายเด็ก หรือว่าปล่อยเข้ามาเพื่อจะเอาชนะคนใดคนหนึ่ง เพราะว่า ผลระยะยาวมันไปตกอยู่ที่เด็กนะคะ ขอ พี่ภาที่ทำไมพี่ภาถึงมาพูดถึงตรงนี้ ถึงจะกล่าวถึงใครนะคะพี่ภาก็อยากจะกล่าวถึงโดยเป็น อยากได้เป็นกุศลนะคะเป็นวิทยาทานนะคะเพื่อให้ ลูกผู้หญิงหลายๆคนพึงคำนึงว่าถ้าไม่พร้อม ลูกไม่สามารถมัดผู้ชายไว้ได้ ผู้ชายบางคนอาจจะอยู่แต่ผู้ชายบางคนไม่อยู่ ก็เหมือนกับพี่ชายของพี่ภา เขาก็ไม่อยู่นะคะ ก็ คนที่รับ ผลบุญที่สุดผลกรรมที่สุดก็คือลูกที่เกิดมา ถึงพี่ภาจะพยายามเป็นแม่ ให้เขา มันก็ไม่มีผลดีอะไรเขาก็มันก็ไม่สามารถไปรักษาจิตใจเขาได้นะคะ ยังไงพี่ภาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องเศร้าๆหน่อยนึงแต่มันคือเรื่อง ที่เป็นความจริงค่ะ ถามว่าพี่ภาโกรธลูกเขยพี่ภาไหมพี่ภาไม่โกรธหรอกค่ะเพราะว่าพี่ภาก็รู้ว่าลูกสาวพี่ภาก็ไม่ใช่ว่า เป็นคนดี ไม่ใช่ว่า จะวิเศษวิโส แต่พี่ภาเพียงคิดว่า แม่ยายนะคะ อย่างพี่ภาน่ะ ก็ช่วยเหลือเขา ก็คือก็ถ้าจะเลิกกันมันไม่ว่าอยู่แล้ว พี่ภาก็ไม่ว่าอยู่แล้วเพราะรู้พี่ภารู้ว่ามันไปกันไม่รอด แต่ก็ การกระทำมันไม่ค่อยดี การกระทำ มันเอาเปรียบผู้หญิง พี่ภาก็คิดแค่นี้แต่ถามว่าโกรธไหมไม่โกรธอะจ้ะ เพราะว่ารู้มาก่อนนั้น รู้ว่าไม่รอด ห้ามเขาตั้งแต่แรกอะค่ะ ห้ามไม่ฟัง แล้วตอนนี้เขา ก็อยู่คนเดียว ถามเขาตอนที่เลิกกันใหม่ๆ ถามเขาเสียใจไหมลูก เหมือนกับเขาตัวลูกสาวพี่ภานะคะเขาก็รู้ว่า มันเป็นปมอยู่ในใจเขาน่ะ ไม่มีใครรักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ภาก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็อยากแค่อยากให้เพื่อนๆรู้ว่า อาจจะเป็นวิทยาทานให้กับผู้หญิงที่คิดว่าจะมีผู้ชายสักคนหนึ่งต้องมีลูกเพื่อจะให้ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันต้องมีความรัก อยู่รวมอยู่ด้วย มันถึงจะอยู่กันได้นะคะ คลิปนี้พี่ภาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณนะคะที่ พากันกดติดตามพี่ภาจนได้ พัน ซับนะคะ หวังว่าอีกไม่นานพี่ภาจะได้มาคุยกับเพื่อนๆนานๆนะคะ ตอนนี้พี่ภาก็รอลูกชายพี่ภาอยู่ว่า แกจะมาสอนให้พี่ภาทำเพราะว่าพี่ภาทำไม่เป็น ก็บอกตรงๆอย่างนี้แล้วค่ะทำอะไรก็ไม่เป็นอะไรก็ให้ลูกช่วยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณพระคุ้มครองเพื่อนๆนะคะ แล้วยังไงก็เรามาพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ